ซุปตาร์สาวอัปเดตสถานะหัวใจความรักแฮปปี้ไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างวุ้นเส้น วิริฒิพา โดยเราจะได้เห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลมากมาย บอกเลยค่ะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานาน เรื่องงานก็ปังมาตลอด วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องหัวใจกันดีกว่าค่ะ ที่กำลังคบหาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่มไฮโซชื่อดัง นิกม์ ธนะภูมิกุล โดยสาววุ้นเส้นได้อัปเดตสถานะหัวใจผ่านสื่อว่า ตอนนี้ก็คบกันมา 3 ปีแล้ว เรื่องอนาคตจะลงเอยค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ศึกษากันไปก่อน ไลฟ์สไตล์เข้ากันได้ คุยกันรู้สึกเข้าใจกัน สำหรับรูปคู่กันก็น้อยมาก แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกัน ไม่ได้ปิดอะไร มีเพื่อนๆเปิดออกมาให้เห็นกัน แต่ส่วนตัว IG วุ้นก็ไม่ได้ลงอะไร รอให้มั่นใจก่อนเป็นเรื่องเป็นราว ตัวเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ที่เห็นเพื่อนลงภาพเขาก็จะขอเขาก่อนที่จะลง